แฟนๆคอบอลคาเฟ่ครับถึงตรงนี้เราได้ 5 จาก 8 ทีมสุดท้ายของ FA ครับกันแล้วนะฮะก็ปรากฏว่าเป็นเจ้าบ้านทั้ง 5 ทีมเลยฮะเมื่อวันศุกร์แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะคาร์ดิฟไป 2-0 เมื่อคืนนี้ครับเจ้าบ้านชนะทั้งหมดนะเปสตันชนะเบอร์ลี่ 3-0 เข้ารอบสบายๆเลยเบอร์ลี่ของสกอตต์พาร์เกอร์นี่นะฮะ14 นัดล่าสุดเสียแค่ประตูเดียวได้ไป 13 clean sheet แต่คราวนี้นัดเดียวโดนไป 3 ดอก แต่มันก็มีเหตุผลนะฮะ เพราะว่าพาร์เกอร์นั้นจัดสำรองบานเลยฮะ เพื่อที่จะลุ้นขึ้นชั้นกันลีดส์และเชฟยูเขามองว่าตรงนั้นสำคัญกว่า ตอนนี้เบอร์ลี่ตามลีดส์8แต้ม ตามเชฟยู5แต้มนะฮะ แต่ว่ามีเกมในมือ 1 นัดก็ต้องบี้กันแชมเปี้ยนชิพก็ลุ้นกัน 3 ทีมนี้นะฮะ ไม่มีใครอยากเป็นที่ 3 เพราะว่าต้องมาเล่นเพย์ออฟต้องมาเสียวอีกนะ คู่คริสตัลพาเลซกับมิลวอลนี่โดนเช็คบิลตั้งแต่ต้นเกมเลย เพราะอะไรฮะอันนี้น่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์มินวอลนี่โหดเลยนะเรียมโรเบิร์ตโกของมินวอลออกมากระโดดถีบใส่มาเตต้าพอมาดูภาพช้านะฮะโอ้โหสมควรโดนแดงอย่างที่สุดจริงๆน่าจะโดนทั้ง3ใบแดงแม่งกระโดดถีบหัวเลยนะแล้วก็วันนี้ไม่ใช่วันของแทนกันก้านะฮะตัวนี้มินวอลเคยยืมไปใช้จากสเปอร์แล้วก็พอหมดสัญญาก็ได้แบบฟรีๆนะฮะเพราะว่าลูก 1-0 เนี่ยฮิวส์เปิดเข้าไปฮะแทนกันก้าแม่งหมุงเข้าประตูตัวเองเฉยเลยฮะนาทีที่ 33 ลูก 2-0 ที่ดานิเอลมูนยอสยิงอ่ะล้ำแน่นอนนะแต่บอลนะไปฉลับแทนกันก้าครับก็คือ2เม็ดแรกนี่รับไปเต็มๆนะความสวยเวสฮาร์ดิ้งนะทำประตูให้มินวอลมีความหวังนะท้ายครึ่งแรกแต่ว่าก็เรียบร้อยนะเจอลูกมงของ NKT ฮะย้อยๆเข้าไป 3-1 เช็คบิลนะเอาบอลมัดกับวูฟนี่ต้อง 90 นาทีนี้จบที่ 1-1 นำก่อนจากเอวานนิลสันนาทีที่ 30 กุนย่าครับตีเสมอนาทีที่ 60 แต่ว่าต่อเวลานะฮะท้ายนาทีสุดท้ายเลยของการต่อเวลาปรากฏว่ากุนย่าไปโดนใบแดงแล้วก็ยิงจุดโทษนะโดนจุดโทษบอลมัดชนะไป 5-4 เข้ารอบแบบคือขึ้นคอเลยครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับชนะพีมัด 3-1 พีมัดนำก่อนด้วยฮะแต่ว่านิโก้โอไลลี่ฮะทำประตูนาทีที่ 45 และ 76 ตามมานำ 2-1 และเควินเดอบรอยน์ฮะท้ายเกม 3-1 ตอนนี้เหลืออยู่ 11 ทีมเท่านั้นนะฮะสำหรับ FA ครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เล่นอีก 2 คู่พรุ่งนี้อีกคู่หนึ่งนะฮะฟอร์เรสกับอิปสวิช ตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เต็ง1นะฮะจ่าย 13 วิลล่า 6-1 ครับบอลมัด6ครึ่งนิว 8-1 พาเลต 9-1 แมนยู 11-1 ฟอร์เรส 12-1 ฟูลแลมกับไบรตัน 14-1 อิปสวิช 51 และเปรสตัน 81 ครับวันนี้คู่แรกสำหรับรอบที่ 5 นะฮะ 2 ทุ่มครึ่งนะนิวคาสเซิลกับไบรตันนิวคาสเซิลอยู่ที่ 6 ไบรตันอยู่ที่ 8 ในพรีเมียร์ลีกแต่ฟอร์มนิวคาสเซิล 4 นัดหลังแพ้ไป 3 ไบรตัน ชนะในลีกมา 3 นัดติดนะฮะล่าสุดชนะบอร์นมัธ 2-1 ก่อนหน้านี้ก็ยิงนอริช 4-0 ในรอบ 3 และยิงเชลซีด้วยครับ 2-1 ในรอบ 4 เวลเบก มิโตมะ มินแต ลุตแต มินเตนะฮะครบครันนะส่วนนิวคาสเซิลวันนี้ถ้าอีซักไม่ผ่านกับฟิตนั่นหมายว่าเสียหายนะโชลินตันก็ไม่น่าเล่นได้สเวนบอตแมนนี่ตัวสำคัญทั้งนั้นเลยฮะก็เป็นทีมที่มีนักเตะอังกฤษเยอะมากนะกอร์ดอนเมอร์ฟี่ลงสนามนะโตนารีกีมาไลช์คุมแดนกลางนั่นหมายว่าไบรตันสู้ได้นะแต่ว่าต้องมาเล่นที่เซนต์เจมส์ปาร์คคู่นี้โดยเฉพาะถ้าเจ้าบ้านไม่มีอีซักนะฮะก็ให้จบ 90 นาทีที่ 1-1 คู่เอกฮะแมนยูกับฟูลแลมมา 5 ทุ่มครึ่งนะแมนยูนี่อยู่ที่ 14 ในลีกชนะอิฟสวิชคือจับเลย 3-2 เหลือ 10 ตัวเพราะนั้นพาทริกโดกูจะโดนแบนนะ เอานี้ฮอยลุนกานาโชเซิร์กเซ่บูโน่ อูกาเต้ให้ลงสนามรอบ3ชนะอาร์เซนอลมาโดนจุดโทษนะรอบ4ชนะเลสเตอร์แมนยูนี่จับสลากเจอแต่พรีเมียร์ลีกนะส่วนฟูลแลมก็ฟอร์มล่าสุดชนะวูฟ 2-1 ในลีกถึงโมลินิวเลยฮะก็4นัดหลังชนะไป3แต่การได้มีสมิธโลวิลสันนั่นหมายว่าส่งผลนะแมนยูผลงานผีเข้าผีออกคาดเดาอะไรไม่ได้แต่ว่าเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยศักดิ์ศรีของแชมป์เก่าเราสังเกตไหมครับว่าแมนยูจะเป็นทีมที่เล่นบอลถ้วยดีนะนั่นหมายว่า90นาทีคงไม่ถึงกับแพ้ให้แมนยูชนะ 2-1 แบบทุลักทุเลแล้วกันนะฮะส่วนวันจันทร์ครับฟอเรสต์กับอิปสวิชตี 2:30พรุ่งนี้มาฟันธงกันอีกทีนะครับวันนี้ลุ้นนะฮะแมนยูเจ้าบ้านนะฮะจะเข้ารอบ ด้วยหรือเปล่าจะเป็นเจ้าบ้านทั้งหมดหรือเปล่าหรือว่าทีมเยือนที่แมวฟันธงทีมหนึ่งก็คือไบรตันจะมาไหมรอลุ้นกันครับ